เธอกล้าดียังไงไม่แอบนอนในเวลาทำงาน ที่นี่บริษัท ไม่ใช่โรงแรม ที่เธอคิดอยากจะนอนตรงไหนก็นอนได้
หัวหน้าคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่ต้องมาขอโทษ บริษัทมีกฎ รู้ใช่ไหม ถ้าไม่ทำตามกฎจะโดนอะไรบ้าง
หัวหน้าอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ถ้าฉันออกตอนนี้ ฉันแย่แน่ๆเลยค่ะ
ให้ฉันจัดการเลยไหมคะบอส
ว่าแต่คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณถึงได้ทำแบบนี้ คุณก็รู้ใช่ไหมว่าการนอนในบริษัทมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ทราบค่ะ
คุณทราบทำไมคุณยังทำอยู่ไหนคุณลองอธิบายมาสิ
คือ ฉันต้องไปเฝ้าพ่อทุกคืน พ่อนอนป่วยที่โรงพยาบาล ไม่รู้จะได้ออกตอนไหน ปีที่แล้วแม่ก็เพิ่งจากพ่อไป ฉันไม่อยากปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียวค่ะ ฉันสงสารพ่อ หัวหน้าคะ บอสคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ ฉันยอมทำทุกอย่างค่ะ
ผมเข้าใจคุณนะแต่บริษัทของเรามีกฎ เมื่อพนักงานทำผิดกฎ ก็ต้องโดนลงโทษ แต่ผมจะไม่หักเงินเดือนคุณ แต่จะพักงานคุณหนึ่งสัปดาห์ คุณคงไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาค่ะ
แล้วคุณชื่ออะไร
หวานค่ะ
คุณนุ้ย ผมฝากคุณไปจัดการเรื่องเงินเดือนคุณหวานหน่อยนะ เพิ่มให้เขาเดือนละสองพัน
ได้ค่ะ
คุณหวาน ถ้าพ่อคุณยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล ผมขอพักงานคุณอีกหนึ่งสัปดาห์ ถ้าพ่อคุณหายดีเมื่อไหร่ ค่อยกลับมาทำงานนะ
ขอบคุณนะคะบอส ขอบคุณนะคะหัวหน้า
คุณรีบไปเก็บของกลับบ้านได้แล้ว
ขอบคุณค่ะบอส
บอสคะ ทำแบบนี้จะดีเหรอคะ
คุณนุ้ยครับ ฟังผมนะ ก่อนที่เราจะตัดสินใคร เราควรฟังเหตุผลของเขาก่อน เราควรให้โอกาสเขาอธิบายว่าทำไมเขาคิดแบบนั้นทำแบบนั้น
ถึงเขาจะอธิบายเขาก็ทำผิดกฎของบริษัทนะคะ
จริงอยู่ที่คนเราจะทำอะไรก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบ แต่ภายใต้กฎระเบียบนั้น เราก็ควรจะมีความเมตตาอยู่บ้าง คุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น คุณจะจัดการกับชีวิตของคุณยังไง
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
คุณหวาน ถ้าคุณมีปัญหาอะไรติดต่อผมมาได้เลยนะ
ค่ะ
คุณหวาน ขอให้พ่อคุณหายไวๆนะคะ
ขอบคุณนะคะบอส ขอบคุณนะคะหัวหน้า งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
โลกใบนี้ยังมีมุมดีๆให้มองอยู่เสมอ คุณว่าไหม?